เปิดตำนาน ย่าบาหยัน ผีบรรพบุรุษ อัญเชิญเตรียมลงมาประทับในร่างทรง เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งในภาคอีสานของไทยที่ได้สืบเชื้อสายร่างทรงเทพบาหยันมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งเชื่อกันว่าจะเลือกแต่ร่างของผู้หญิงเพื่อสืบทอดทายาท โดยมีนิ่มเป็นผู้สืบทอดสายเลือดร่างทรงคนปัจจุบัน ก่อนที่จะพบว่าเริ่มมีอาการแปลกประหลาดหลายอย่างเกิดขึ้นกับมิ้ง หลานสาวคนเดียวของตระกูล ที่คาดกันว่าน่าจะถูกรับเลือกให้เป็นทายาทร่างทรงคนต่อไป แต่มิ้งกลับมีอาการน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ จนสมาชิกในครอบครัวเริ่มสงสัยกันว่าสิ่งที่เข้ามาอยู่ในร่างของมิ้งอาจจะไม่ใช่เทพบาหยันอย่างที่ทุกคนคิด บาหยันหมายถึงผู้ดูแลเทพบาหยันหรือย่าบาหยัน คือผีบรรพบุรุษ แม้ว่าชาวบ้านจะไม่รู้ถึงที่มาที่ไปของเทพบาหยัน แต่ทุกคนก็เชื่อว่าเทพบาหยันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มภัยพวกเขาจากเหตุอาเพศต่างๆ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านต่างเคารพนับถือและมีการทำพิธีไหว้เทพบาหยันเป็นประจำทุกปี เพื่อคอยปกปักรักษาหมู่บ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข โดยมีร่างทรงเป็นสื่อกลาง ระหว่างเทพบาหยันและชาวบ้าน ผู้หญิงร่างทรงประจำหมู่บ้านจะถูกเทพบาหยันเลือกเมื่อถึงเวลา และมักจะเป็นลูกหลานผู้หญิงในตระกูลการสืบทอดร่างทรงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อร่างทรงคนปัจจุบันเสียชีวิต หรือไม่ก็เกิดขึ้นตามที่เทพบาหยันเลือก เมื่อรับหน้าที่เป็นร่างทรงเทพบาหยันแล้ว จะไม่สามารถมีครอบครัวได้ ร่างทรงสามารถอัญเชิญเทพบาหยันมาเข้าทรง ด้วยการสวดมนต์ภาวนาและถวายขันธ์ห้า หลังจากนั้นเทพบาหยันจะลงมาประทับร่างบางครั้ง ร่างทรงคนนั้นก็จะมีท่าทางคันบริเวณคอ ซึ่งหมายถึงเทพบาหยันได้มาเข้าทรงแล้ว ส่วนการแต่งกายเวลาที่เข้าทรง จะมีเพียงผ้าขาวม้าพาดไหล่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น พิธีกรรมร่ายรำบูชาย่าบาหยันเป็นพิธีประจำปีของหมู่บ้าน จะมีทั้งการแก้บนของคนที่เคยขอให้เทพบาหยันช่วย รวมไปถึงการดูดวงประจำปีของหมู่บ้าน การปัดเป่ารักษาโรคที่เกิดจากภูตผีปีศาจ ผีไร่ผีนาต่างๆทุกปี ชาวบ้านจะต้องเดินทางขึ้นเขาเพื่อไปทำพิธีบูชาเทพบาหยัน และร่วมกันสวดเพลงย่าบาหยันพร้อมร่ายรำไปด้วย